สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูโบจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวค่ะ การเคลื่อนไหวของเราจะมีอยู่3ลักษณะนะคะ การเคลื่อนไหวจะมี3ลักษณะคือ 1. การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ 2. การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ และ 3. การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ประกอบ ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มเรียนในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่กันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปท่าที่1บิดเอวนะคะ ไปนับพร้อมๆกันเลยนับ 1 2 3 4 5ทำแบบนี้นะคะ ท่าที่2ย่อค่ะ กางขาเล็กน้อย ให้พอดีกับหัวไหล่ช่วงไหล่ของเรานะคะ เสร็จแล้วย่อ พร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ นับ 1ค้างไว้นิดนึง ขึ้น 2 3 4 5ต่อไปนะคะท่าที่3ค่ะ นักเรียนยืนทรงตัวนะคะท่านี้จะยากนิดนึงนักเรียนต้องทรงตัวให้ได้ ไปนะคะยกขาขึ้นมาเอามือทั้งสองข้างประสานไว้ดึงเข่าเข้าชิดเข้าหาตัวค่ะนับ 1 2 3 4 5เปลี่ยนข้างนะคะนับ ยกมา 1 2 3 4 5อ่ะ ครูฝากการบ้านไว้ให้เด็กๆนะคะ3ท่านะคะท่าที่1ท่าอะไรคะบิดใช่ไหมคะท่าที่2คือท่าอะไรคะย่อ นะคะท่าที่3คือยก นี่ยกแล้วดึงเข้าหาตัว3ท่าท่าละ5ครั้งให้ผู้ปกครองอัดคลิปสั้นๆส่งมาให้คุณครูนะคะแล้วคุณครูจะให้คะแนนเด็กๆค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ พบกับครูในคลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย